วันไม่โอเคกับคนแบบนี้ <laughs> วันเป็นคนที่ชอบสอนคนให้ลุกสู้ค่ะ ลุกขึ้นสู้ค่ะ วันขอเลือกคนที่วันจะสอนด้วย และวันขอเลือกคนที่วันจะคุยด้วย วันไม่สนใจค่ะทุกคน มีคนเอาวันไปด่าเยอะมาก เพราะวันพูดแบบนี้แหละ คนที่คุณมา ฉันกลัว ฉันไม่กล้า แล้วทักวันมาหลังบ้าน สมมุติ อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติ วันยังไม่เคยเจอคนแบบนี้นะคะ ครูพี่อยากเปิดช่อง YouTube แต่พี่ไม่กล้า พี่ไม่มีความรู้ พี่ไม่อะไรเลย วันไม่คุยด้วยเลยนะคะ วันบอก วันจะพูดคำเดียวว่า พี่ไปเรียนก่อนนะคะ ไม่มีความรู้เรื่องการตัดต่อ พี่ไปเรียนเรื่องการตัดต่อก่อนค่ะ ไม่มีความรู้เรื่องการทำช่อง YouTube พี่ต้องไปเรียนก่อนค่ะ เพราะอะไรวันถึงไม่คุยด้วยเลย ทุกคน ตอนนี้วันต้องการพลังงานบวก คือคนที่คิดเหมือนกัน แล้วก้าวไปพร้อมกัน วันไม่ต้องการให้ใครมาฉุดวันลง แล้ววันไม่ใช่แม่พระนะคะ วันไม่ใช่แม่พระ แล้ววันไม่มีเวลาที่จะไป อุ๊ย คนนี้บอบบาง คนนี้เป็นไข่อยู่ในหิน ฉันจะต้องประคองเขาไปในการทำช่อง YouTube ฉันจะต้องประคองเขาไป แล้วต้องพูดคำพูดดีๆ พูดเวลาพูดต้องมีกลีบกุหลาบพ่นออกมาจากปากทุกครั้ง วันไม่พร้อมค่ะทุกคน ไม่พร้อมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะทำอะไร ต้องมีความมั่นใจก่อน ไม่ต้องกลัวค่ะ ขอย้อนกลับไปที่คำถามของป้าสุว่าเปิด Facebook ไม่ได้ เพราะ YouTube บอกว่าป้าสุไม่มีความน่าเชื่อถือ ไม่มีค่ะในโลกนี้ วันไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้เลย ใครๆก็เปิด Facebook ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลทุกคน แต่ถามใจตัวเองก่อนว่าเราสู้ไหม เราพร้อมไหม วันไม่พร้อมที่จะคุยกับคนที่แบบ วันขออนุญาตใช้คำว่า คนที่เป็นโรคซึมเศร้า อย่ามาเรียนกับวันนะคะทุกคน วันไม่ใช่พยาบาลนะคะ วันไม่ใช่นักจิตวิทยาที่จะประคองความรู้สึกของคนอื่นได้ วันเป็นคนชอบพูดตรงๆ และวันต้องการพลังงานบวก ที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ วันมีเวลาน้อยมากเลยในแต่ละวัน เวลาวันมาสอนเนี่ย วันบอกแล้วว่าวันไม่เคยคิดเงินอะไรใครเลยสักอย่าง นอกจากมีคนเคยทักมาขอจ่ายไหม ขอจริงๆ มีนะคะทุกคน มีลูกศิษย์ของวันคนนึงน่ารักมาก บอกว่าอยากได้ introduction introduction ก็คือฉากนำเข้าคลิป ซึ่งวันทำให้ฟรีทุกคนค่ะทุกคน ใครอยากได้วันทำให้ฟรีทุกคน แต่มันจะไม่สวยเป็นมืออาชีพมากมายนัก เพราะว่าวันน่ะมีแค่ iPhone และ iPad คอมพิวเตอร์มีไหม มี แต่วันไม่มีเวลาเรียนค่ะทุกคน ไม่มีเวลาเรียนการใช้เอฟเฟกต์ในคอมพิวเตอร์ แต่วันก็มีโปรแกรมสำเร็จรูปที่จะทำ introduction ให้นะ ใครอยากได้ introduction แบบ ลองพิมพ์คำว่า introduction free ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube คุณจะเจอที่วันทำฟรีนะคะ แล้วใครอยากได้ประมาณนั้นทักวันมา วันไม่เคยคิดเงินใคร แต่มีพี่คนนึงเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบอยากเสียตังค์น่ะ <laughs> เขาอยากวันก็บอกว่าวันไม่เอา วันไม่เคยคิดเงิน เขาก็เลยบอกว่าครูแต่พี่อยากให้ครูจริงๆ พี่ให้ค่าขนมหลานก็ได้อะ วันก็เลยให้บัญชีหลานไปนะคะ แล้วบอกว่าอย่าให้เยอะนะ นี่คือบัญชีหลานวันนะ หลานเป็นเด็กอยู่นะ เตือนนะ เตือนนะว่าหลานเป็นเด็กน้อยอยู่ 200-300 พอค่ะ วันก็บอกแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าพี่เขาโอนให้ 1,000 บาท นั่นเป็นเงินก้อนเดียวที่วันได้จริงๆนะคะ คือวันทำให้เขาหลายครั้ง แล้วทำฟรีตลอด เขาอยากเปลี่ยน เขาเป็นคนที่ชอบเปลี่ยน introduction ฉากนำเข้าคลิป วันก็เปลี่ยนให้เขา วันทำง่ายมากทุกคน ใช้เวลา ถ้าทุกคนมีทุกอย่างให้วัน ที่วันขอ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที 10 นาที วันทำเสร็จแล้วนะคะ วันทำได้ง่ายมาก วันเป็นนักการตลาดที่ทำโฆษณามาก่อน แต่มันจำกัดที่เราอะมีอุปกรณ์แบบวันเรียกว่า manual น่ะ เป็นอุปกรณ์แบบธรรมดานะคะ ธรรมดาธรรมดา เป็นฉากนำเข้าแบบธรรมดาธรรมดา แต่ดูเป็นมืออาชีพประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็ทำให้ฟรีค่ะ อะไรที่วันช่วยได้ แล้วคนที่อยากทำนะ ทุกคนอยากทำช่อง YouTube อยากทำเพจ อยากได้ตรงนี้ ครูทำให้หน่อยได้ไหม ครูมีเวลาไหม ไม่ต้องเรียกวันว่าครูก็ได้นะคะ โทษทีวันติดปาก น้องมีเวลาไหมคะ น้องทำให้ได้ไหม พี่อยากได้แบบนี้เหมือนน้อง คือดูคลิปวันแล้วอยากได้อะไรนะ ทั้งในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน แคปถ่ายหน้าจอตรงนั้นมาค่ะทุกคน อันนี้วันพูดจริงนะ วันคนที่แรกๆอะ แรกๆตอนที่วันมีเวลาน่ะ วันจะมีเวลาแค่ช่วงหน้าหนาวค่ะทุกคน